ในอนาคตอันใกล้โลกค่อยๆล่มสลายลงจากความเสียหายที่มนุษย์นั้นสร้างขึ้นมาผู้คนต่างพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหาทางหนีออกไปจากโลกจนกระทั่งวันหนึ่งได้มีวัตถุทรงกลมปริศนาปรากฏขึ้นใกล้กับดาวอังคารส่งผลให้นักบินอวกาศ 6 คนถูกส่งไปสำรวจที่นั่นโดยยานอวกาศที่ชื่ออะคิลิสตลอดระยะเวลา 8 เดือนของการเดินทางเพื่อไปทำภารกิจลูกเรือทั้งหมดต้องอยู่ในโหมดจำศีลระหว่างนั้นคาร่ามักจะฝันถึงลูกสาวและแม่ของเธอที่เสียชีวิตไปจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อ 2 ปีก่อนพอเหลือเวลาอีก 8 ชั่วโมงก่อนจะไปถึงที่วัตถุทรงกลมลูกเรือทั้งหมดก็ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นพวกเขาใช้เวลาครู่หนึ่งเพื่อยืดกล้ามเนื้อและปรับสภาพจิตใจคาร่าสังเกตว่ารูบินดูตื่นตระหนกเป็นพิเศษเพราะเขาเพิ่งผ่านการจำศีลเป็นครั้งแรกคาร่าแนะนำให้เขาพักผ่อนแต่รูบินก็เลือกจะเขียนบล็อกเพื่อบอกเล่าประสบการณ์ของตัวเองมีคนติดตามเขาเป็นจำนวนมากหลังจากนั้นคาร่าก็ไปพบกับผู้บังคับบัญชาที่ชื่อว่าพอลและใช้ AI ของยานสแกนวัตถุทรงกลมเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมแต่ AI ก็ไม่พบข้อมูลอะไรเลยคาร่าคิดว่าพวกเขาควรจะยกเลิกภารกิจนี้แต่พอลก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าทำภารกิจต่อไปแม้จะไม่มีข้อมูลสนับสนุนอะไรเลยก็ตามจากการขาดแคลนข้อมูลก็ยิ่งทำให้รูบินนั้นวิตกกังวลมากขึ้นลูกเรือจึงตัดสินใจติดต่อแวนซึ่งเป็นหัวหน้าโครงการแวนบอกว่าผู้คนบนโลกกำลังรอคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างใจจดใจจ่อเพราะฉะนั้นพวกเขาจะต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จให้ได้ไม่นานหลังจากนั้นคาร่าก็เริ่มได้ยินเสียงแม่ของเธอที่ทางเดินของยานแต่เธอกลับไม่พบใครเลยตรงบริเวณนั้นขณะเดียวกันรูบินตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจเพราะได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆในห้องของเขาพอคาร่ากลับไปที่ห้องแวนก็วิดีโอคอลเข้ามาแวนเป็นห่วงเธอพอรู้สึกว่าคาร่านั้นกำลังเครียดแต่ทันทีที่คาร่าบอกว่าเธอสบายดีสายนั้นก็ถูกตัดไปอย่างกระทันหันจากนั้น AI ก็ประกาศว่าวัตถุทรงกลมกำลังสร้างความผิดปกติให้กับยานคาร่ารีบวิ่งไปที่ห้องควบคุมและพบว่าวัตถุทรงกลมกำลังยิงลำแสงใส่ยานทำให้ระบบต่างๆเกิดขัดข้องลูกเรือคนอื่นๆก็ตามมาที่ห้องควบคุมเช่นกันเทสสังเกตว่าลำแสงนี้เหมือนเป็นการชี้นำให้ยานไปยังจุดหมายไหนสักแห่งขณะที่ยานเข้าใกล้วัตถุทรงกลมมากขึ้น AI ก็ตรวจพบเสียงที่ออกมาจากวัตถุทรงกลมคาร่าลองวิเคราะห์เสียงนั้นและแปลข้อความได้ว่า Deus ซึ่งในภาษาลาตินแปลว่าพระเจ้ารูบินที่กำลังหวาดกลัวขอร้องให้ทุกคนพาเขากลับบ้านก่อนจะวิ่งออกจากห้องไปคาร่าคิดว่าพวกเขาควรจะหยุดการเดินทางชั่วคราวเพื่อรอให้ AI ซ่อมแซมระบบสื่อสารให้เสร็จเพื่อรายงานเรื่องนี้กับแวนแต่พอก็ตัดสินใจจะเดินหน้าต่อพวกลูกเรือไปตามหารูบินและพบว่าเขากำลังนั่งร้องไห้อยู่ที่ทางเดินรูบินยังคงตื่นตระหนกและคิดว่าลำแสงนี้คือคำพิพากษาของพระเจ้าเขารู้เรื่องนี้มาจากเสียงกระซิบที่โผล่ขึ้นมาในหัวของเขารูบินขอร้องให้ยกเลิกภารกิจอีกครั้งก่อนจะเดินจากไปต่อมา ลูกเรือได้หารือกันเกี่ยวกับทฤษฎีต่างๆ อุฟนั้นคิดว่าหน้าที่ของพวกเขาคือการค้นหาว่าวัตถุทรงกลมคืออะไรกันแน่ และถ้ามันเป็นแค่การล้อเล่นจากพวกเอเลี่ยน พวกเขาก็ควรจะระเบิดมันทิ้งไป พอที่ดูอยู่ผ่านกล้องวงจรปิดจึงเรียกอุฟไปตักเตือน และขอให้เขาเลิกพูดถึงเรื่องการระเบิดอีก พอยานใกล้ถึงที่วัตถุทรงกลม ทั้งคาร่าและรูบินก็ได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง อุฟพาคาร่ากลับไปที่ห้อง เธอบอกว่าเธอมีอาการปวดหัวตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ แต่คาร่าก็ไม่ได้เล่าเรื่องเสียงกระซิบในหัวของเธอให้อุฟฟัง จากนั้นการสนทนาของพวกเขาก็ถูกขัดจังหวะโดยแทสที่เข้ามาแจ้งว่ารูบินได้หายตัวไป ลูกเรือจึงแยกย้ายกันออกตามหาเขา เทสได้รับมอบหมายให้ตรวจสอบบริเวณโกดังสินค้า ที่นั่นเธอได้พบกับรูบินที่กำลังซ่อนตัวอยู่ รอบตัวเขามีแสงล้อมรอบเหมือนกำลังทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง รูบินนั้นทำตามที่เสียงในหัวบอกกับเขา ตามร่างกายมีสัญลักษณ์ต่างๆทางศาสนาอยู่มากมาย เทสนั้นกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจ จนคาร่ากับอุฟรีบวิ่งมาหาเธอ แต่พอคาร่ามาถึงมันก็สายเกินไปซะแล้ว เทสนั้นนอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้น โดยที่อวัยวะของเธอกระจัดกระจายไปทั่ว รูบินสังเกตว่าคาร่ากำลังแอบดูเขาอยู่ รูบินจึงจับคาร่าเป็นตัวประกัน และขู่ว่าจะฆ่าเธอ พออุฟมาถึงที่เกิดเหตุ รูบินที่กำลังหมดหวังก็พูดขึ้นมาว่า พวกเขาไม่มีทางรอดจากการลงทัณฑ์ของพระเจ้า และถ้าพวกเขาลงจอดที่วัตถุทรงกลม พวกเขาจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการสังหารหมู่ นอกจากนี้รูบินยังกล่าวหาอีกว่าพอลนั้นกำลังปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ รูบินบอกให้ทุกคนช่วยกันยึดยานมาจากพอล แต่ก่อนที่รูบินจะได้พูดอะไรมากกว่านี้ พอลก็โผล่มาจากด้านหลัง และยิงรูบินจนเขาเสียชีวิตในทันที จากนั้นพอลก็สั่งให้อูฟไปเอาถุงเก็บศพ โดยไม่แสดงอารมณ์อะไรออกมาเลย แม้ว่าพวกเขาเพิ่งจะสูญเสียลูกเรือไปถึง2คนก็ตาม คาร่าหยิบมีดของรูบินติดตัวไป และตามพอลเข้าไปในลิฟต์ คาร่าถามพอลว่าเขาปิดบังอะไรอยู่หรือไม่ พอลนั้นปฏิเสธและรู้สึกโกรธขึ้นมาทันที เมื่อรู้ว่าคาร่าอยากจะยกเลิกภารกิจในครั้งนี้ พอเตือนเธออีกครั้งว่าคำสั่งก็คือคำสั่งและเธอจะต้องปฏิบัติตาม พอทั้งคู่มาถึงที่ห้อง คาร่าก็เริ่มหมดความอดทน เธอกล่าวหาว่าพอทำตัวเย็นชาต่อการตายของเพื่อนร่วมทีม แต่พอลกลับเดินออกไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ ต่อมาอุฟได้นำร่างของรูบินและเทสใส่เข้าไปในแคปซูลจำศีลแทนการใช้ถุงเก็บศพ ตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียง3ชั่วโมง ก่อนที่ยานจะลงจอดบนวัตถุทรงกลม ลูกเรือทำการแยกส่วนยานอะคิลิสและย้ายไปที่ยานลำเล็กเพื่อให้เดินทางได้สะดวกมากขึ้น คาร่าสังเกตเห็นโครงสร้างบางอย่างที่พื้นผิวของวัตถุทรงกลม แต่เธอก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร พอยานลงจอด ระบบสื่อสารก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง และลูกเรือก็ได้รับสายจากแวน เขาแจ้งว่า โครงสร้างที่คาร่าเห็นเมื่อกี้ปรากฏขึ้นบนโลกนับพันอัน แต่มันไม่ได้แสดงท่าทีว่าเป็นอันตรายแต่อย่างใด แวนมั่นใจว่าวัตถุทรงกลมก็คือต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด เขาต้องการให้ลูกเรือไขปริศนานี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด พอลสั่งให้อุฟและคาร่าออกไปสำรวจที่ด้านนอกทันที แต่ชอนบอกว่าพวกเขาจำเป็นต้องมีนักวิทยาศาสตร์ไปด้วย ชอนจึงอาสารับหน้าที่นี้ ทั้ง3คนสวมชุดนักบินอวกาศและออกไปจากยาน ขณะที่พอลเฝ้าดูพวกเขาผ่านกล้อง ภายนอกนั้นมืดมิด พวกเขามองไม่เห็นอะไรเลยจากระยะไกล อีกทั้งเครื่องสแกนของคาร่าก็จับสัญญาณอะไรไม่ได้เลย เธอลองเอามือแตะพื้น และพบว่ามันเป็นวัสดุที่เธอไม่เคยเห็นบนโลก พอสั่งให้พวกเขาเข้าไปตรวจสอบรอบๆโครงสร้าง พอทุกคนเข้าไปใกล้ๆ ก็พบว่ามันเป็นประตู ทันใดนั้น แสงสว่างก็ปรากฏขึ้นที่ด้านใน อุฟยิงพลุไฟเพื่อตรวจสอบรอบๆให้ชัดเจน พวกเขาเห็นสัญลักษณ์ที่รู้จักกันในชื่อ Event Horizon คาร่าเรียกมันว่าจุดสิ้นสุดของการดำรงอยู่ จากนั้นเธอก็ใช้เครื่องสแกนตรวจสอบประตูทำให้ยืนยันได้ว่ามันสร้างมาจากวัสดุเดียวกันกับวัตถุทรงกลม จู่ๆลูกเรือก็ได้ยินเสียงประหลาด ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในสูญญากาศ พอแจ้งว่าระบบ AI ของยานได้รับสัญญาณอะไรบางอย่าง พอกำลังส่งมันต่อให้กับพวกเขาผ่านเครื่องมือสื่อสาร สัญญาณนั้นบอกว่ายินดีต้อนรับ จากนั้นแสงสว่างก็เริ่มจ้าขึ้น และพวกเขาก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ปรากฏตัวขึ้นที่กลางประตู ผู้หญิงคนนั้นส่งข้อความผ่านกระแสจิต และ AI ก็แปลออกมาเป็นข้อความให้กับลูกเรือ หญิงสาวอ้างว่าเธอเป็นตัวแทนของผู้สร้างแห่งการดำรงอยู่ ผู้สร้างมาเพื่อตักเตือนและช่วยมนุษย์ โดยให้ทางเลือกว่าคนที่เข้าไปในประตูจะได้พบกับความสุขชั่วนิรันดร์และคาร่าก็ถูกเลือกให้เป็นผู้นำทาง พวกเขาจะได้พบกับจุดจบของความทุกข์และความเจ็บปวดสำหรับใครที่เลือกจะไม่เข้าไป พวกเขาจะต้องตายเมื่อวัตถุทรงกลมเข้าไปทำลายล้างโลก ทันใดนั้น หญิงสาวก็เปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นแม่ของคาร่าและบอกว่ามีใครบางคนกำลังรอเธออยู่ที่ในประตู คาร่าที่กำลังตกตะลึง เดินเข้าไปในแสงสว่าง และถูกย้อนกลับไปยังอดีตตอนที่เกิดอุบัติเหตุรถยนต์อีกครั้ง ก่อนจะพบว่าตัวเองอยู่ใกล้กับเมืองทองคำโดยที่บนศีรษะของเธอยังมีบาดแผลจากอุบัติเหตุอยู่ คาร่าได้พบกับลูกสาว เธอจึงรีบวิ่งเข้าไปหาลูก แต่ก่อนที่จะได้เจอกัน คาร่าก็ตื่นขึ้นมาบนเตียง หลังจากเกิดอาการชัก คาร่าก็อาเจียนออกมา และสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อุฟอธิบายว่าเธอแทบจะยืนไม่ไหว ตอนออกมาจากประตู พวกเขาจึงพาเธอกลับมาที่ยาน แต่โชคร้ายที่ชอนนั้นไม่รอด การสนทนาของทั้งคู่ถูกขัดจังหวะเมื่อแวนนั้นโทรเข้ามา เขาต้องการทราบรายละเอียดทั้งหมด คาร่าจึงเล่าเกี่ยวกับเมืองทองคำและเปรียบเทียบมันกับเยรูซาเล็ม แต่อุฟเรียกสถานที่นั้นว่าสวรรค์ อย่างไรก็ตาม คาร่าไม่ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของเธอ แม้ว่าแวนพยายามคาดคั้นให้เธอเล่าสิ่งที่เธอพบเห็นทั้งหมดออกมา พอวางสายจากแวน พอลก็ดูหงุดหงิดและเดินออกจากห้องไป คาร่าจึงถามอูฟเกี่ยวกับการตายของชอน อูฟบอกว่า ชุดของชอนเกิดรอยรั่วแต่คาร่าก็ไม่เชื่อเพราะชุดของพวกเขาสร้างมาจากวัสดุที่ไม่สามารถแตกหักได้อุฟบอกว่ามันเป็นเพราะชอนไม่ได้ล็อกถุงมือของเขาอย่างแน่นหนาทำให้เกิดการสูญเสียความดันแต่คาร่าก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีเพราะชอนเป็นนักสำรวจที่มีประสบการณ์อุฟที่เริ่มมีท่าทีน่าสงสัยก็ย้ำว่าทุกคนสามารถทำผิดพลาดกันได้และแนะนำให้คาร่าไปพักผ่อนคาร่าคิดว่าเธอควรจะกลับไปสำรวจที่ประตูอีกครั้งแต่อุฟบอกว่าตอนนี้ยานอวกาศกำลังเคลื่อนที่ออกจากวัตถุทรงกลมแล้วอุฟเดินตามคาร่าไปยังทางเดินที่ไม่มีกล้องวงจรปิดจากนั้นก็ถามเธอว่าจริงๆแล้วคาร่าเห็นอะไรบ้างในประตูนั้นคาร่าจึงเล่าเรื่องครอบครัวของเธอให้ฟังและบอกว่าเธอไม่ไว้ใจแวนกับพอลเพราะดูเหมือนว่าพวกเขากำลังปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ไม่นานหลังจากนั้นอุฟก็กลับไปที่ห้องควบคุมพอถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่อุฟกับคาร่าอยู่นอกมุมกล้องอุฟบอกว่าไม่มีอะไรทำให้พอมีท่าทีสงสัยและย้ำเตือนอุฟให้ปฏิบัติตามคำสั่งของเขาอย่างเคร่งครัดพอยานออกจากวงโคจรของวัตถุทรงกลมแล้ว AI ก็แจ้งเตือนให้ลูกเรือเตรียมตัวเข้าสู่โหมดจำศีลในอีก1 ชั่วโมงคาร่าหยิบมีดของรูบินและไปที่แคปซูลจำศีลเพื่อตรวจสอบร่างของชอนเธอตรวจชุดของเขาอย่างละเอียดจากนั้นคาร่าก็ใช้มีดงัดห้องของพอลเพื่อเข้าไปค้นหาหลักฐานบางอย่างพอลนั้นเห็นคาร่าผ่านกล้องวงจรปิดจึงได้ส่งอุฟไปจัดการกับเธอในห้องของพอลคาร่าพบกับปืนและเอกสารที่น่าสนใจไม่นานอุฟก็มาถึงที่หน้าห้องคาร่าเล็งปืนไปที่อุฟเพื่อหยุดเขาเอาไว้พออ่านเอกสารทั้งหมดแล้วคาร่าก็พบว่าอุฟนั้นเคยเป็นทหารของหน่วยรบพิเศษที่ขึ้นชื่อว่าเก่งที่สุดในโลกอุฟบอกว่าเรื่องนั้นมันเป็นอดีตไปแล้วและสาบานว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับวัตถุทรงกลมนั้นเลยคาร่าบังคับให้อุฟกลับไปที่ห้องควบคุมจากนั้นเธอก็เล็งปืนไปที่พอลพอลบอกว่าการกระทำของคาร่าถือเป็นการก่อกบฏและโทษก็คือความตายคาร่านั้นตอบโต้โดยการเปิดเผยว่าชอนนั้นถูกฆ่าด้วยกระสุนปืนและเธอก็สงสัยว่าอุฟเป็นคนลงมือเพราะเขาเคยเป็นทหารมาก่อนขณะที่สถานการณ์กำลังตึงเครียดก็มีสายจากแวนเข้ามาแวนพยายามโน้มน้าวคาร่าว่าเขาไม่ใช่ศัตรูและนักวิทยาศาสตร์ก็เชื่อว่าสิ่งที่คาร่าได้เห็นก็คือสวรรค์จากนั้นแวนก็เปิดวิดีโอให้ดูมันเป็นภาพของผู้คนที่ออกมารวมตัวกันที่ถนนด้วยความสิ้นหวังพวกเขาต้องการจะหนีไปจากโลกใบนี้พอได้ดูวิดีโอคาร่าก็รู้สึกช็อกพอได้ใช้โอกาสนี้พุ่งเข้าไปหาเธอจนเกิดการต่อสู้กันคาร่าผลักพอลออกไปและยิงเขาที่หน้าอกจนเสียชีวิตคาร่าเองก็ได้รับบาดเจ็บและมีเลือดไหลออกมาจากท้องของเธอพอแวนวางสายไปคาร่าก็เล็งปืนไปที่อุฟแทนในที่สุดเขาก็ยอมรับว่าเป็นคนฆ่าชอนแต่อุฟไม่ต้องการฆ่าคาร่าเพราะเขาเองก็อยากรู้ความจริงเกี่ยวกับวัตถุทรงกลมและสิ่งที่เธอได้เห็นในประตูคาร่าเชื่ออุฟและเขาก็พาเธอไปที่ห้องพยาบาลพอคาร่ารู้สึกดีขึ้นเธอก็บอกว่าเธอต้องการกลับไปสำรวจวัตถุทรงกลมอีกครั้งแต่ว่าแวนเป็นคนควบคุมระบบ AI ของยานอุฟจึงบอกกับเธอว่าเขามีรหัสที่สามารถแฮ็กระบบ AI ของยานได้แต่พวกเขา จำเป็นต้องปลดส่วนท้ายของยานออกเพราะยานอะคิริสมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่จะควบคุมได้ด้วยมือพวกเขาจะเสียระบบขับเคลื่อนหลักไปและการเดินทางกลับไปยังโลกจะต้องใช้เวลามากกว่า5ปีพอคาร่าได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกหมดหวังอุฟจึงได้เสนอแผนสำรองให้กับเธอคาร่าได้กลับไปที่ห้องควบคุมเธอติดต่อไปหาแวนและบอกว่าเธอจะทำลายวัตถุทรงกลมหากจำเป็นเพราะเธอเชื่อว่าทุกสิ่งเป็นแค่เรื่องโกหกเท่านั้นแวนจึงได้เปิดไฟล์ลับที่เผยถึงองค์ประกอบที่คาร่าพบที่วัตถุทรงกลมและบอกว่าเขาคือคนที่สร้างวัตถุทรงกลมขึ้นมาเองไม่มีพระเจ้าอะไรทั้งนั้นที่เขาทำทั้งหมดก็เพื่อช่วยมนุษย์ 6,000 ล้านคนโดยการจัดการกับคนอีก 1,500 ล้านคนออกไปแวนอธิบายต่อว่าไม่มีพระเจ้าอยู่ในประตูและวัตถุทรงกลมก็ไม่สามารถทำลายโลกได้ทุกอย่างเป็นแค่เรื่องโกหกที่สร้างขึ้นเพื่อให้คนตื่นตระหนกและแห่กันไปยังประตูที่ปรากฏขึ้นตามจุดต่างๆของโลกโดยหลอกว่าพวกเขาจะได้ไปสวรรค์แต่แท้จริงแล้วพวกเขากำลังมุ่งหน้าสู่ความตายคาร่ายังคงรู้สึกสับสนแล้วทำไมเธอถึงได้ยินเสียงครอบครัวของเธอที่นั่นแวนบอกว่าเขาได้ติดตั้งชิปเข้าไปในหัวของเธอหลังจากที่เธอได้รับอุบัติเหตุทางรถยนต์และอุบัติเหตุนั้นแวนก็เป็นคนจัดฉากขึ้นมาเองทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นส่วนหนึ่งของแผนการพอรู้ความจริงคาร่าก็ร้องไห้ออกมาและบอกว่าแวนนั้นเป็นปีศาจเธอเล่าเรื่องที่แม่เคยบอกกับเธอว่าทุกคนสมควรได้รับโอกาสในการมีชีวิตจากนั้นอุฟก็ติดต่อเข้ามาเขาแจ้งว่าตอนนี้เขาสามารถควบคุมแกนพลังงานของยานอะคิลิสได้แล้วแวนตระหนักได้ทันทีว่าคาร่ากับอุฟกำลังวางแผนจะทำลายวัตถุทรงกลมแวนรีบสั่งให้ AI เริ่มกระบวนการทำลายยานทันทีเสียงเตือนภัยนั้นดังขึ้นพร้อมกับประกาศจาก AI ว่ายานอะคิลิสจะระเบิดตัวเองภายใน3นาทีคาร่ายิงเครื่องฉายโฮโลแกรมทิ้งด้วยความโกรธก่อนจะติดต่อไปหาอุฟเขาได้ให้รหัสกับเธอเพื่อแยกโครงสร้างหลักของยานออกจากส่วนบรรทุกขนาดใหญ่อุฟนั้นยังคงติดอยู่ในลิฟต์ซึ่งเคลื่อนที่ช้าเกินกว่าจะกลับไปที่ยานหลักได้ทันเวลาอุฟบอกให้คาร่ารีบหนีออกไปคนเดียวในตอนแรกเธอตอบปฏิเสธแต่ว่ายานก็เริ่มระเบิดตัวเองแล้วคาร่าจึงไม่มีทางเลือกนอกจากรีบแยกยานออกมาเธอมองการระเบิดที่เกิดขึ้นและคิดว่าอุฟคงจะเสียชีวิตไปแล้วแต่จู่ๆเขาก็ติดต่อกลับมาอย่างไม่คาดคิดโดยบอกว่าเขาสามารถหนีออกมาได้ในวินาทีสุดท้ายคาร่ากับอุฟดื่มฉลองด้วยกันที่พวกเขารอดชีวิตมาได้อุฟบอกว่าพวกเขาสูญเสียครึ่งหนึ่งของยานอะคิลิสไปแล้วทำให้การระเบิดแกนพลังงานจะต้องทำด้วยมือคาร่านั้นตอบตกลงและบอกว่าเธอจะทำภารกิจนี้ร่วมกับเขาเมื่อยานลงจอดที่วัตถุทรงกลมอุฟได้ทำการปิดประตูก่อนจะบอกให้คาร่ากลับไปยังโลกเพื่อบอกความจริงให้ทุกคนได้รับรู้คาร่าทำตามคำแนะนำของเขาเธอบอกลาอุฟเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะขึ้นยานหนีออกไปอุฟนั้นรอจนยานของคาร่าอยู่ในระยะที่ปลอดภัยจากนั้นเขาก็จุดชนวนแกนพลังงานเพื่อทำลายวัตถุทรงกลมคาร่าเดินทางกลับไปยังโลกเพียงลำพังและ AI ก็แจ้งกับเธอว่าการเดินทางครั้งนี้จะใช้เวลานานถึง7ปี จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ